เอาละครับวันนี้เราจะมาสอนโปรเกม อืมเก็บเกมนี้กันนะครับนะเข้าไป ดูที่ลิงก์นะครับ เดี๋ยว ให้กด ตรงนี้ ถ้ากดตรงนี้ กดเข้าไปนะครับนะ แล้วเราก็จะเจออันนี้นะครับให้กด ดาวน์โหลด อันนี้นะครับ ได้กดดาว โอเคเพื่อนท่านผู้ชมกดดาวน์โหลดปุ๊บ ให้กดไปนะครับนะ กดดาวน์โหลด ดูภาพเกมนี้สิไหนอะ โอเคนะครับนะเราก็ลองขีดสีฟ้าข้างบนโหลดเสร็จนะครับนะ แล้วก็รอ ให้ทุกคนกดเลือกเวอร์ข้างบนสุดนะครับนะ กดเลือกเวอร์ชันข้างบนสุด เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เกมนี้ไว้ให้นะโอเคนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเคนะให้กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็กดติดตั้งแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ โหลดที่เฟรม แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง ตอนที่มัน โหลดเสร็จแล้วกัน พอโหลดเสร็จปุ๊บให้ คนกดถึงตรงนี้นะครับให้กดดาวน์โหลด หกสิบ เอ็ม ให้กดไป โอเค โอเคให้กดกากบาทไป ให้กด กากบาทไป พอกากบาทปุ๊บ ให้เรากดอีกรอบ พอกด ให้กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับนะ ให้กดดาวน์โหลดต่อไปตรงนี้เลย กดดาวน์โหลด แล้วรอมันดาวน์โหลดเสร็จแค่นั้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับนะ ทำการนะครับนะกดติดตั้งตรงนี้เลยนะครับนะ กดเข้าไป รอสักพักนะครับนะ รอสักพักรอสักพักรอสักพัก แล้วท่านผู้ชมกดตั้งไปเลย โอเค โอเคนะครับนะ ได้จริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะการันตีแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะ ให้ท่านผู้ชมกดเปิดไปเลยนะครับนะกดเปิด เดี๋ยวคลิปไปตอนที่เกมมาเลยแล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับตอนนี้นะครับนะมันกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับนะ เล่นแบบโปรร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับนะให้กดตรงนี้โอเค แล้วก็ ขอ skip อีกรอบนะครับนะ โอเคนะคะนะเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับนะ โอเค โอเคข้ามไปเลยอ่านไม่ออก โอเคให้กดตรงนี้นะครับนะ แล้วโลกก็จะตั้งอาณานิคมบนโลกนะครับนะซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เอาละให้คนกดสร้างตรงนี้ นี่บนโลกนะครับนะ แค่นี้ แล้วอย่างอื่นล่ะ แล้วก็โอเคกดตรงนี้ โอเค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  ต้องเก็บของให้ครบสี่สิบอันใช่ไหมโอเค ให้กดตรงนี้โอเค นี่คือแท่นจรวดของเราที่กำลังจะไปสำรวจดวงจันทร์นั่นเอง ทุบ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  โอเค up level up strength up นี่โอเคแค่นี้พอ แล้วก็ อัพไปเรื่อยอัพ อัพคนรังโออัพคนเอาของนะครับนะ ให้ ให้ประมาณสามสิบแปดสามสิบเก้า โอเค ให้งับให้ ให้เท่ากันโอเค ให้เท่ากัน สามแปดนี่ ได้แล้วโอเค จากนั้นกดสามสิบบาทตรงนี้โอเค เอาระยะลำแรกเราพบเป็นตัวอวกาศแล้วไปลูกพ่อบินเลย เอาละ บิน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 ขึ้นไป กดแท็บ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 นี่ แท็บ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  แท็บนี่ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับนะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะ บ๊ายบายครับ